Eat at All วันนี้จะพาเพื่อนๆไปกิน Sushi Hotaru กัน
เมนูหลากหลายกดสั่งจากโต๊ะได้เลย
เสร็จแล้วจะมีพนักงานเดินมาเสิร์ฟเมนูใหม่ที่เราสั่งวันนี้คือซูชิปูนิ่ม และขอแนะนำเมนูปูนิ่มโร อร่อยที่สุดในร้านนี้ เป็นเมนูที่เราสองคนชอบมากๆเลยค่ะ ปูนิ่มทอดกรอบกับสาหร่ายหอมๆพันกับข้าวโร
เสิร์ฟ
มาร้อนๆเราต้องรีบกินก่อน อร่อยลงตัวถูกใจเราที่สุด และมาต่อที่เมนูปูนิ่มซูชิ คิดว่าจะเหมือนกันความอร่อยต่างกันเยอะ
แต่
และมาต่อที่สกัมปี้กุ้งสดเมนูสุดโปรดของเราปิดหัวจิ้มกับซอสโซยุ แล้วก็กินแบบซาซิมิสดๆเลยจ้า มาต่อกันที่ปลาหมึกคาราเกะ และไก่ทอดคาราเกะ บีบมะนาวสดๆเพิ่มความเปรี้ยว
และจิ้มซอสเมโย
เปรี้ยวๆ หวานๆ หอมๆ กรอบๆ อร่อย มาต่อกันด้วยซูชิสแกลลอปและปลาไหลญี่ปุ่น มาลุยกันเลย ทานให้ครบทุกเมนูไม่ว่าจะข้าวปั้นซูชิ กุ้งสดสแคมบี้ซาซิมิ ทานเพลินๆ กับบรรยากาศร้านมินิมอลแบบญี่ปุ่น ลุยกันต่อค่ะ ที่นี่มีสายพานซูชิให้เราเลือกกินด้วยนะ อร่อยถูกใจตัวไหนก็หยิบทานเองได้เลยสำหรับร้านนี้เราชอบเมนูทอดคาราเกะ
และนิกิริแบบย่าง และเมนูห้ามพลาดคือปูนิ่มโรล
ฝากเพื่อนๆติดตาม Eat at All ด้วยนะ